เราพูดถึงปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาถูกต้องไหมครับข้าวของแพงสินค้าเกษตรราคาถูกเวลามันมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เขาแก้ปัญหายังไงมะนาวแพงเราไปปลูกกันเองราคายางตกให้เราไปปลูกสตรอเบอรี่ปลูกกล้วยทุเรียนมังคุดมะพร้าวแทนข้าวราคาตกก็ไปปลูกอะไรฮะหมามุ้ยเกิดภัยแล้งครับปลูกถั่วไปเลี้ยงจิ้งหรีดน้ำท่วมก็บอกให้เลี้ยงปลาพอผักแพงนะครับให้ทหารไปปลูกผักชีอาหารทะเลแพงให้คนรวยเนี่ยเขาไปทานส่วนคนจนๆนะครับถ้าอยากทานก็ต้องทำงานหนักไก่แพงไข่แพงก็ไปเลี้ยงไก่บ้านละ2ตัวนี่แหละครับคือการแก้ปัญหาอะไรแพงก็โยนภาระให้กับพี่น้องประชาชนไปแก้ปัญหาเอาเอง ผักตบชวาเต็มแม่น้ำลำคลอง ก็ให้ช่วยกันเก็บคนละ3ต้น มีเงินน้อยนะครับก็เลือกกินเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานะล้างแอร์บ้างเปิดแอร์27องศาแล้วก็พัดลมเปิดบ้างขนาดว่าหวยแพงไปซื้อเลขชุดไม่หมดแค่นั้นนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐอย่างเพียงพอโดยเฉพาะคนที่ทำงานสถานบันเทิงทำงานกลางคืนหยุดซื้อเรือดำน้ำได้ไหมไม่เอาได้ไหมเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ก็เดินหน้าต่อซื้อเรือดำน้ำ ที่ไม่มีเครื่องยนต์ เขาไม่ฟังในสิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังเรียกร้องเขาไม่ฟังในสิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังทัดทานเขาเดินหน้าเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับพรรคพวกพวกพ้องตัวเอง พี่น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือแย่ลงตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องทุกคนตอบได้ด้วยตัวเองถ้าเราปล่อยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีต่อถ้าเราปล่อยให้พลเอกประวิตรรับไม้ต่อประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรจะมีลูกหลานของเราอีกกี่คนถูกดำเนินคดีจะมีตำรวจทหารหรือข้าราชการน้ำดีอีกกี่คนต้องถูกลี้ภัยสิ่งที่พรรคก้าวไกลพรรคฝ่ายค้านเราพยายามทำก็คือพอกันทีกับระบอบนี้เราต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเราต้องการปักธงทางความคิดเปลี่ยนความคิดให้มีคนไม่สนับสนุนระบอบนี้ให้มากที่สุด เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ระบอบนี้มันสิ้นซากไปเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้เดินหน้าสร้างประเทศไทยที่ก้าวหน้าก้าวไกลด้วยกันทุกคนขอบคุณมากครับ